วันนี้ผมจะมาเพิ่มตัว SSD WD Black SN750 เข้าไปที่ laptop นะครับ ผมอยากมีอีกหนึ่งไดรฟ์เอาไว้เก็บไฟล์ต่างๆที่สำคัญ เวลาผมล้างเครื่องใหม่ จะได้ไม่ต้องหา external hard disk มาย้ายนะครับ แล้วพอดี IT City ใน Lazada ลดราคาตัว 250 กิกพอดี ผมก็เลยสั่งมาในราคา 1,140 บาทครับ วันนั้นลดพิเศษนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมกลับเข้าไปดู ลดเหลือ 1,190 จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะเปิดฝาหลังเครื่องนะครับ น็อตมีทั้งสั้นทั้งยาวจำให้ดีนะครับ เอาน็อตยาวไปใส่ช่องน็อตสั้น ระวังเมนบอร์ดทะลุนะครับ ผมจะเริ่มแกะตั้งแต่ด้านหลังเครื่องนะครับ เพราะว่าด้านหน้ามันจะมีไฟ LED ที่มีสายอยู่ ตัวงานประกอบค่อนข้างแน่นนะครับ ผมจึงหาตัวช่วยใช้ตัวแงะโทรศัพท์ที่เป็นพลาสติกนะครับ มาช่วยในการแกะนะครับ เพื่อไม่เกิดรอย พอเปิดฝาด้านหลังมาได้แล้ว จะสังเกตเห็นตัวหนังสือ SSD2 อยู่ด้านขวานะครับ จะมี SSD เดิมของ SKhynix อยู่นะครับ ต้องถอดน็อตออกก่อน ที่จะใส่ SSD เข้าไปนะครับ จริงๆแล้วก่อนที่มือเราจะสามารถสัมผัสหน้าคอนแทคพวกนี้ได้นะครับ เราควรจะล้างมือก่อนนะครับ เพราะว่ามือเรามีคราบเกลือนะครับ ส่วนช่องขวาที่เราเห็นอยู่ว่างๆนะครับ เป็นแผ่นบลูปรินท์สีฟ้า ก็คือสามารถใส่แรมเพิ่มได้นะครับ ถึง 64 กิกนะครับ รองรับอนาคต เสร็จแล้วก็มีโอกาสแล้วก็เป่าทำความสะอาดนิดนึงนะครับ นี่ขนาดใช้มาแค่สัปดาห์เดียว เปิดฝามาก็ฝุ่นเข้าแล้วนะครับ หลังจากใส่ฝาหลังกลับเข้าไปแล้ว อย่าเพิ่งใส่น็อตกลับเข้าไปนะครับ ให้ทดสอบเปิดเครื่องทดสอบดูก่อนทุกครั้งนะครับ ทดสอบว่าเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ พอเครื่องเปิดติดนะครับ เราเข้ามาปุ๊บ เราไปที่ This PC ครับ ที่ขวา แล้วก็ Manage ครับ แล้วก็ไปที่ Disk Management ครับ มันจะขึ้น Drive ตัวใหม่ที่เราใส่เข้าไปนะครับ กดโอเค ปึ๊บ มันจะเห็น Drive แล้วนะครับ เรากด New Simple Volume ครับ แบ่ง Partition เรียบร้อยนะครับ เป็น NTFS นะครับ ตั้งชื่อ แล้วแต่นะครับ ตั้งอะไรก็ได้ ผมก็ตั้งเป็น WD Black นะครับ แล้วก็กี่กิก แล้วก็ Finish ครับ โอเค คราวนี้ Drive ที่เราใส่เข้าไปใหม่ก็จะใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบความเร็วของ SSD กันนะครับ จะเริ่มจากตัวที่มากับเครื่องนะครับ เป็นของยี่ห้อ SKhynix นะครับ เป็น SSD NVMe Gen 3 นะฮะ 500 กิกะไบต์นะครับ ที่แถมมา โอเค คราวนี้เปลี่ยนเป็น Drive D นะครับ เป็น WD Black นะครับ WD Black SN750 ตัว notebook ของผมเนี่ย ใส่ SSD เป็นแบบประเภท 2280 นะครับ ทุกท่านต้องดูเครื่องของตัวเองนะครับ ว่าสามารถใส่แบบไหนได้ มันมีหลายรหัสนะครับ ระวังดีๆ ผมลองเอาค่าของทั้งสองแบรนด์มาเทียบกันนะครับ ค่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย แต่ทาง SKhynix นี่แถมมากับเครื่องจะมีค่าเฉลี่ยการ write ที่สูงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราซื้อใหม่มาใส่คอมของเราก็ต้องซื้อ WD อยู่ดีอะครับ เพราะว่า SKhynix ไม่ได้ขายในประเทศของเราครับ สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่เลือกซื้อ SSD แบบ NVMe เพิ่ม SSD ให้กับ laptop ด้วยตัวเองนะครับ